สวัสดีค่ะ ชื่อธัญลักษณ์ สมทรัพย์ ชื่อเล่นบี เชื่อพระเจ้ามา สิบสี่ ปี วันนี้บีอยากมาขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดสรรและจัดเตรียมงานให้บีค่ะ ก่อนเชื่อพระเจ้าบีเรียนจบหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล โรงเรียนฝึกพนักงานวิชาชีพการพยาบาล โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย หลังจากจบบีทำงานในโรงพยาบาล ซึ่งไม่มีวันหยุดเลย ต่อมาบีได้มาเชื่อพระเจ้า บีจึงออกมาเลี้ยงเด็กตามบ้าน เพื่อจะได้หยุดในวันอาทิตย์ เพื่อจะสามารถมาโบสถ์ได้ ช่วงนั้นรายได้ของบีประมาณเดือนละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าแต่ละวันที่บีทำงานบีจะได้นอนพักประมาณวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมง เป็นเวลากว่า สิบ ปี ทำให้บีป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ ต้องใช้ทั้งยากินและยาพ่น ช่วงที่สัญญาว่าจ้างเลี้ยงเด็กจบลง ช่วงนั้นบีมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็ยังไม่มีงานทำ รายได้ก็ไม่มี ช่วงนั้นบีได้ไปฝึกทำอาหารที่ร้านอาหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่บีไม่เคยทำมาก่อนเลย แล้วก็ไม่ชอบทำอาหาร ช่วงบ่ายบีมีเวลาบีก็ไปเลี้ยงดูลูกแกะ ไปเยี่ยมเยียน ไปทำแคร์ แล้วก็บางวันก็ไปรับจ้างทำงานบ้าน เพื่อจะมีรายได้เข้ามา ซึ่งรายได้ช่วงนั้นก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ ห้าพัน บาท ซึ่งค่าเช่าบ้านของบีก็เดือนละ สองพัน บาทแล้ว ทำให้บีต้องประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างมาก จากที่เคยนั่งรถแท็กซี่ บีก็ต้องเปลี่ยนมานั่งรถเมล์รถสองแถว แต่บีก็ยังทำส่วนของตัวเองอย่างเต็มที่ บีเชื่อว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะอวยพรในสิ่งที่บีทำ ส่วนตัวของบี บีก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า เพราะว่าบีเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรบีเมื่อถึงเวลาของพระองค์ ต่อมาบีก็เริ่มเห็นพระพรของพระเจ้า บีได้งานใหม่ทำที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่ตึกอับดุล ย่านศาลาแดง ซึ่งบีทำงานแค่ครึ่งวัน ทำตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง ทำให้ช่วงบ่ายบีมีเวลาจัดสรรที่จะไปเข้าแคร์ เข้าไป เยี่ยมเยียนแก่และก็เข้าโปรแกรมต่างๆ บีก็ขอบคุณพระเจ้า สำหรับรายได้ ซึ่งบีทำงานแค่ครึ่งวัน แต่บีมีรายได้เท่ากับตอนที่บีทำงานประจำ มากไปกว่านั้นพระเจ้าอวยพรบีให้เกิดผลในงานรับใช้มากยิ่งขึ้น มีผู้เชื่อใหม่เข้ามาในกลุ่มแคร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และพระเจ้ายังอวยพรให้หลานชายมาเชื่อพระเจ้าด้วยค่ะ หลังจากหลานชายมาเชื่อพระเจ้าไม่นาน เขาก็นำคุณแม่ที่เคยเชื่อพระเจ้าแล้วกลับมาโบสถ์ค่ะ เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่สำหรับบีมากๆ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ บีอยากหนุนใจพี่น้องจากพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงเจ็ด อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเป็นครั้งแรก บีอยากเชิญชวนท่านให้เปิดใจ ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน แล้วพระองค์จะทรงจัดสรรจัดเตรียมสิ่งที่ดีๆให้กับท่าน เหมือนที่พระองค์ทรงอวยพรบี ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ